เอริก เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเผยถึงจุดเด่นที่อเลฮานโดร การ์นาโชมีในตัวซึ่งน้อยคนมากที่จะมีสิ่งนี้ของผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกวันที่ 18 มกราคม 2566 เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเผยถึงจุดเด่นที่อเลฮานโดร การ์นาโชตัวรุกริมเส้นชาวอาร์เจนตินามีในตัวซึ่งน้อยคนมากที่จะมีสิ่งนี้ของผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกจากมุมมองของเขาเป็นที่เข้าใจกันว่าอเลฮานโดร การ์นาโชเพิ่งได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามหลังทำแอสซิสต์ด้วยการจ่ายให้มาคัส แรชฟอร์ดพังประตูชัยเหนือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหน้าต่อตาแฟนบอลกว่า 76,000 คนในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งทำให้ไล่จี้ทีมร่วมเมืองจากการนำทัพเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นล่าสุดเอริก เทนฮากออกมาชื่นชมอเลฮานโดร การ์นาโชว่าอเลฮานโดร การ์นาโชสามารถเล่นในระดับสูงได้เขามีทักษะที่ผมไม่ค่อยเห็นผู้เล่นหลายคนในพรีเมียร์ลีกมีแบบนี้เขาสามารถเอาชนะผู้เล่นแบบตัวต่อตัวได้อย่างง่ายดายแต่เขายังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงและเขากำลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเล่นในทีมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอันหนึ่งเอริก เทนฮากมีโปรแกรมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกไปเยือนอินซีผงาดคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างคืนนี้ 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งเลื่อนมาจากช่วงเดือนกันยายนเนื่องจากเหตุการณ์การสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2